สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะ มาถึงดวงความรักให้กับชาวธาตุลมค่ะ เป็นธาตุสุดท้ายแล้วนะคะ ในรอบวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน หกห้า นะคะ มาดูกันค่ะว่าชาวธาตุลมนะ ได้แก่ราศีมิถุน ตุล กุมเนี่ย ช่วงนี้นะคะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างเนอะในช่วงวันสงกรานต์ ใกล้ๆสงกรานต์แบบนี้นะคะ ไพ่ที่เปิ้ลใช้มีข้างหน้า สามสำรับเหมือนเดิมนะ ก็จะมี Oracle ไทยค่ะ สุขีเนาะ Oracle ความรักนะคะ Love Story Oracle แล้วก็ไพ่ทาโร่รอบนี้เปิ้ลใช้สำรับนี้ค่ะ หลายๆคนชอบถามนะว่าเปิ้ลใช้สำรับไหนบ้างก็จะเอามาโชว์ให้ดู สำรับนี้ชื่อว่า Seven Sphere นะคะ อ่ะโอเค ไว้จะทำรีวิวไว้ให้เผื่อใครอยากจะไปตามกันเนาะ แต่ดูหน้าไพ่ไปก่อนก็ได้นะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะ ขออนุญาตอธิบายอีกรอบนึง ส่วนใครฟังบ่อยแล้ว skip ไปเลยก็ได้นะคะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลค่ะ หรือว่าโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่จะไม่ตรงกับของไทยนะคะ บางทีคุณรู้ราศีมาลองเช็คอีกทีนึงค่ะว่าตรงกับช่องของเปิ้ลหรือเปล่า อ่า ถ้าไม่ตรงแปลว่าคุณอาจจะทราบแบบไทยมาเนาะ แล้วก็ลองปรับเปลี่ยนมาใช้วิธีของเปิ้ลดูว่ามันอาจจะตรงกับคุณหรือเปล่านะคะ วันที่ของคนราศีธาตุลมนะ มิถุนตุลกุมเปิ้ลระบุไว้ที่ใต้คลิปค่ะ สามารถเช็คดูก่อนได้ แต่อย่างไรก็ตามนะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณก็เป็นคนราศีนี้แหละ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแบบไทยก็ตาม อะไรเงี้ย ยึดแบบเนี้ยมาตลอด แล้วคุณลองฟังแล้วคุณรู้สึกว่ามันตรงกับคุณมากกว่า ก็สามารถดูเป็นแนวทางและไปปรับใช้ได้ เพราะว่าก็ต้องเข้าใจนะว่าคลิปแบบเนี้ยเป็น general reading มากๆ ดูให้คนหมู่มากมากๆ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ถ้าเกิดตรงกับพลังงานของคุณ สามารถนำแนวทางไปปรับใช้ได้เลย ไม่ต้องซีเรียสว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ราศีเราอะไรแบบนี้เนาะ ก็ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้น เพราะคุณอาจจะไม่รู้เนาะว่าในชาร์ตเกิดเราอาจจะมีราศีธาตุลมจริงๆอยู่ในนั้นก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนใครถ้าทราบเวลาเกิดเป๊ะๆนะ ยังไงก็ยังแนะนำว่าให้ยึดลัคนาแบบสากลดีกว่า ถ้าคุณรู้ลัคนามานะคะ ลองเช็คอีกทีหนึ่ง เพราะว่าลัคนาที่คุณทราบอาจจะเป็นแบบไทยเหมือนกัน ซึ่งลัคนาแบบไทยกับสากลก็ไม่ตรงกันเหมือนกันอีก เพราะฉะนั้นเช็คใหม่ดูก่อนนะคะ ว่าแบบสากลเป็นยังไง แนะนำลัคนากับดาวอาทิตย์หรือว่าช่วงวันเกิดเท่านั้น ส่วนใครรู้ดาวจันทร์ดาวศุกร์อยากจะใช้ดูก็สามารถทำได้ เอาง่ายๆเลย ถ้าเกิดไม่อยากวุ่นวายนะ คุณฟังเสร็จแล้วปุ๊บถ้ามันตรงคุณเอาแนวทางไปปรับใช้ ถ้าฟังแล้วมันไม่ตรงก็ทิ้งไว้ จะฟังคลิปธาตุอื่นต่อก็ได้ หรือจะไม่ฟังแล้วก็ได้ อันนี้เป็นสิทธิ์ของคุณนะ ส่วนใครมีปัญหาจริงจังแนะนำให้ดูดวงส่วนตัว เพราะคลิปแบบนี้เป็นดวงส่วนรวมนะคะ ถ้าเกิดคุณอยากรู้ดวงของคุณเอง คุณต้องดูดวงส่วนตัว จะดูกับใครก็ได้นะ ไม่ได้ไม่ได้แบบบังคับว่าคุณต้องมาดูกับเปิ้ลนะ คุณจะดูกับนักพยากรณ์ท่านไหนก็ได้ แต่ว่ามันจะเป็นการเจาะจงดวงของคุณเท่านั้นเอง อ่า มาเริ่มต้นกันเลยค่ะ เราเริ่มที่ไพ่ สุขีก่อนเนอะว่าช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน หกห้า ค่ะ ใกล้ๆสงกรานต์ปีใหม่ไทยของเราแบบนี้ความรักของคนธาตุลมนะ ไม่ว่าคุณจะโสดสนิทมีสถานะหรือว่าไม่มีอะไรใดๆก็ตามเนี่ย ความรักโดยรวมๆเลยของคนธาตุลมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักของคนธาตุลมจะเป็นยังไงคะ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน หกห้า นะ มา <coughs> หนึ่งใบขออภัยค่ะ ร่มรื่น อ่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะเป็นช่วงที่คุณเก็บตัวอยู่บ้านก็ได้นะ เออ อาจจะแบบโควิดเยอะใช่ไหม หลายๆคนก็ยัง work from home อยู่ หรือว่าเราอาจจะไม่ค่อยอยากไปไหน รู้สึกช่วงนี้ติดบ้าน อยากอยู่บ้าน จริงๆมันอาจจะไม่ค่อยเป็นวิสัยของคนธาตุลมเท่าไหร่นะ เพราะว่าคนธาตุลมชอบออกไปข้างนอกใช่ไหม ชอบสังสรรค์ connection กับเพื่อนฝูงอะไรเงี้ย แต่ว่าช่วงนี้ค่ะจะเป็นช่วงที่คุณอยู่บ้าน มีความสุขกับครอบครัวของคุณก็ได้ หรือจะอยู่คนเดียวหรืออะไรก็ได้นะ แต่คุณจะติดบ้านมากมากขึ้น เอ่อ อยู่บ้านอาจจะทำสวนตกแต่งอะไรเงี้ย แล้วก็มีความสุข บางคนทำบ้านด้วยนะ เออ รู้สึกว่าบางคนอาจจะแต่งบ้านทำบ้านทำสวนอะไรไม่รู้ตกแต่งอะไรเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับบ้านของคุณอะไรเงี้ยให้มันสวยงามมากขึ้น ก็เป็นไปได้หรืออาจจะซื้อบ้านใหม่ก็ได้นะ เออ เปิ้ลก็คิดว่ามันเป็นแบบนั้นได้ เออ อยากพูดเนอะ ก็เลยพูดให้ฟังนะ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องความรักค่ะ มันเหมือนเป็นความรักที่อบอุ่นเหมือนกันนะถ้าเกิดคุณเป็นคนมีคู่มีคู่กรณีนะ เปิ้ลคิดว่าความรัก ความรักของคุณสองคนน่ะ มันก็จะแบบเป็นอะไรที่เข้าอกเข้าใจกันค่ะ อยากใช้เวลาอยู่ด้วยกันที่บ้านนะ ไม่ได้แบบอยากออกไปข้างนอกไหน เพราะว่ามันก็แบบโควิดเนาะ อยากจะใช้เวลาร่วมกัน ทำกิจกรรมร่วมกันที่บ้าน อาจจะปลูกต้นไม้ด้วยกัน ซื้อของตกแต่งบ้านด้วยกัน ทำกับข้าวด้วยกัน อะไรก็ตามที่เป็นกิจกรรมที่บ้านอะไรอย่างงี้เนาะ ก็จะมีความสุขนะ เออ ไม่ค่อยอยากไปไหน อยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน happy happy เนาะ เป็น family อะไรแบบนี้นะ ส่วนคนโสดอะ คุณอาจจะโสดมากก็ได้ เพราะว่าคุณอยู่แต่บ้านเนาะ ไม่ได้ไปเจอใคร หรือว่าคุณอาจจะเจอคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะอยู่บ้านก็ได้นะ อยากจะใช้ชีวิต อยากจะลงเอยมีครอบครัวก็ได้ อ่า มันค่อนข้างดีเนาะ เปิ้ลคิดว่ามันเป็นไพ่เย็นๆน่ะ ที่แบบรู้สึกดีนะคะ คนธาตุลมงั้นเรามาดูกันค่ะว่าเริ่มต้นทีละสถานะเนอะ จากคนโสดก่อน เราต้องให้เกียรติคนโสดก่อน เพราะว่าเขาไม่มีคู่กรณีไง <coughs> คนโสดช่องเปิ้ลนะ คือคนที่แบบโสดสนิทไม่มีคนคุยเลยก็ได้ หรือว่าจะมีคนแบบแอบแอบเล็งกันไว้อยู่ หรือว่าเพิ่งคุยกันแบบเนี้ย ก็ถือว่าเป็นคนโสด หรือจริงๆคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ เปิ้ลก็ถือว่าคุณเป็นคนโสดนะ คุณสามารถดูคลิป ส่วนที่เป็นคนโสดได้เหมือนกันเนอะ เพราะจริงๆอะสถานะความสัมพันธ์จริงๆมันไม่มีหรอกเนอะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะ มันมีแต่โสดกับไม่โสดนั่นแหละ แต่ว่าโอเค สมัยนี้ความสัมพันธ์มัน complicate ใช่ไหม เราก็เลยจำเป็นจะต้องมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนให้ด้วยนะคะ อ่ะมาดูความรักของคนธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะ คนโสดในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเมษายนหกห้าค่ะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงนะ มา Hanged Man อยู่นิ่ง ๆ เลยค่ะ <laughs> Queen ถือไม้ อ่ะ ทำสวนจริง ๆ ใช่ไหมเนี่ย หนึ่งดาบ อืม เปิ้ลคิดว่าคนโสดนะ ถ้าคุณโสดสนิทแบบไม่มีใครเลยนะ เปิ้ลคิดว่าคุณก็ happy กับการอยู่คนเดียวอยู่นะ นี่ แปด ถ้วย ใช่ปะ สาม แปด ถ้วย ใช่ ขออภัยนะ พอมันเป็นไพ่ใหม่มากๆ บางทีเราก็จะแบบ เออ อะไรยังไง High Priestess อ่า ใต้สำรับเป็น Tower ว้าว ว้าว ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ คนโสด คุณอะถ้าคนที่ไม่ได้แบบสนใจใครอะไรยังไงเลยนะ แบบมีความเป็นโสดนะ อย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะ ว่าเปิ้ลเห็นว่าคุณไม่ได้สนใจความรักความสัมพันธ์เลย คุณรู้สึกว่าคุณอยู่คนเดียวได้ อาจจะเป็นเพราะคุณรู้สึกเข็ดขยาดกับความรักก็ได้ Hangman เหมือนแบบไม่พร้อมที่จะมีความรักอะ เปิ้ลไม่ได้มองว่าคุณเจ็บปวดกับเรื่องราวเก่าๆแล้วนะ มันอาจจะเพิ่งมีการหันหลังให้ความรักหรือไม่ใช่เพิ่งเลิก เพิ่งเลิกก็ได้ แต่ว่าคุณยังรู้สึกไม่โอเคกับการมีความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นคุณรู้สึก happy กับการที่อยู่คนเดียว ใช้ชีวิตไม่ไปคิดเรื่องโฟกัสเรื่องความรักใดๆเนอะ เพราะว่ากลัว นึกออกไหม ไปทำงานหาเงินใดๆอยู่กับครอบครัวของคุณค่ะ คุณมีความสุขมากกว่า อยู่กับเพื่อนฝูงสังคม อยู่บ้าน เออ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวเอง อะไรเงี้ย แล้วก็เรียนรู้กับเรื่องของตัวเอง High Priestess เนี่ยเป็นไพ่ของคนที่มีเซนส์ มีจิตสัมผัส แล้วก็เป็นคนที่แบบมีอะไรเก็บไว้ในใจ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าช่วงนี้คุณจะปลีกวิเวกเก็บตัวอยู่กับตัวเอง ไม่ได้บอกให้ใครรู้นะว่าคุณไม่โอเคกับการมีความรัก แต่คุณก็แสดงออกว่าคุณ happy ดีกับการที่เราใช้ชีวิตโสด อันนี้คนที่ไม่มีคู่กรณีอะไรเลยนะ หรืออย่างที่บอกใครที่เพิ่งผ่านความเจ็บปวด ผ่านความสัมพันธ์มา เปิ้ลคิดว่าคุณก็ยังไม่ move on ไปไหนเท่าไหร่ แต่ว่าโอเคมันเหมือนกับว่าคุณไม่ได้พร้อมจะมีคนใหม่ แต่ถามว่าคุณจะกลับไปง้อคนเก่าไหม ก็คิดว่าไม่ แต่ว่ามันเป็นความคิดถึงมากกว่า ถ้าคุณมีคู่กรณีคนเก่านะ คุณยังมีความคิดถึงแบบยัง move on ไม่ได้ ยัง ยังรู้สึกว่าแบบยังรออยู่อะไรเงี้ย ความสัมพันธ์ที่คุณเลิกลากันไปอาจจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันก็ได้นะคะ เพราะมันมี Tower ขึ้นมาเนอะ คือมันอาจจะเกิดขึ้นกระทันหันนานแล้ว แล้วตอนนี้คุณอยู่ในช่วงทำใจ ซึ่งก็ยังทำใจไม่ได้สักที หรือเพิ่งเกิดแบบกระทันหันก็ได้ จนคุณแบบงงว่าเออเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบเนี้ย แต่ถามว่า เอ่อ เราแบบยอมรับกับมันได้ไหม ก็ต้องบอกว่ามันเป็นความคิดถึง แต่เปิ้ลไม่เห็นว่าคุณพยายามอะไรแล้วอะไรเงี้ย คือคุณพยายามที่จะอยู่กับตัวเองให้ได้ อ่ะ ใช้ชีวิตแบบร่มรื่น ใช้ชีวิตกับครอบครัว อยู่บ้าน ทำนู่นทำนี่ หากิจกรรมทำให้มันไม่ฟุ้งซ่านอะไรแบบนี้เนอะ ซึ่งก็ดี อ่ะ ไม่ได้มีอะไรที่ไม่ดี ส่วนใครที่เป็นคนโสดสนิทมีอีกเคสหนึ่งที่เป็นไปได้ คือคุณอาจจะได้พบเจอใครแบบกระทันหันก็ได้ เป็นคนไกลค่ะ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมคนนี้มาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะมีแฟน อ่า จากที่คุณเป็นคนโสดนะ คุณ happy ของคุณ คุณใช้ชีวิตของคุณ เฮ้ย คนนี้เข้ามาสร้าง passion ให้คุณมากเลย เป็นคนที่แบบ ทำไมคุณดึงดูดกับเขามาก โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายนะ เป็นจะบอกว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณไปเจอผู้หญิงที่เขาแบบมีแรงดึงดูดมาก เพราะมีทั้ง Queen ถือไม้ แล้วก็มีทั้ง High Priestess เนอะ เป็นผู้หญิงที่แบบดูมีเสน่ห์ ดูดึงดูด ทำให้คุณไม่สามารถเอาออกจากหัวได้อะไรแบบเนี้ย แล้วมันเกิดขึ้นกระทันหันด้วย อาจจะเป็นออนไลน์ก็ได้นะ ด้วยความว่าอาจจะเป็นคนไกลเนอะ อาจจะอยู่กันคนละจังหวัด คนละประเทศก็ได้ อยู่ๆมีเหตุ ให้อะไรไม่รู้ ดลบันดาลใจให้พวกคุณมาได้มาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเนอะ แล้วทำให้เหมือนเรารู้สึกว่า เฮ้ย คนนี้มันเหมือนจะทำให้เราสามารถเปิดใจได้ เออ จากที่แบบ เราแบบอาจจะไม่ได้คิดว่าอยากจะมีแฟน หรือเราก็เหมือนอาจจะแบบใช้ชีวิตอะไรของเราไปเนอะ แต่จะมีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย หรือว่าคนนี้จะเป็นคนที่ใช่ อะไรแบบนี้เนอะ แล้วมันก็เป็นการคุยที่มันคิดว่าแฮปปี้นะ แต่มันจะไปอย่างช้าๆ เพราะว่ามันเป็นร่มรื่นใช่ปะ ร่มรื่นคือคุยกันแบบสบายๆ เย็นๆ ไม่เร่งรีบ ไม่รีบร้อน คุณจะไม่กระตกกระตากให้เขารู้ค่ะว่าคุณชอบเขา หรือคุณรู้สึกว่า เอ้ย คนนี้น่าพิจารณา มันยังไม่ได้เห็นเป็นเชิงความรักนะ มันคิดว่ามันเหมือนเป็นอะไรที่ทำให้คุณเหมือนแบบ เฮ้ย ทำไมอะ อยู่ๆ ทำไมเรารู้สึกว่าคนนี้มันดูน่าสนใจ ทำไมคนนี้มันทำให้เราอยากคุย ทำให้เอาออกจากหัวไม่ได้ อะไรแบบเนี้ยนะ มันคิดว่าคุณจะมีเซนส์ ถ้าใครเข้ามาในช่วงนี้แบบกระทันหันนะ คนที่เข้ามาค่ะ คนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคิดถึง หรือคนที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย คนนี้น่าจะมีโอกาสเป็นคนที่ใช่ มีโอกาสสูง ขอให้คุณเชื่อเซนส์ของตัวเอง บางคนฝันถึงก่อนที่จะเจอด้วยนะ มีโอกาสสูง เพราะช่วงนี้คุณจะเซนส์ดี อ่า อะไรแบบนี้ ก็เป็นไปได้ มีเคสอื่นไหมนะ สำหรับคนโสด อ่ะ คือโสดสนิทมากๆ เอาเวลาไปโฟกัสเรื่องทำงานหาเงินก็ได้นะ หรือว่ามีคนเข้ามาเจอพูดคุยกับคุณแบบกระทันหัน หรือบางคนก็อาจจะเพิ่งเลิกแบบกระทันหัน ก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะมีคนใหม่ แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ อันนี้คือคนโสดเนาะ ต่อมาเราเปิด Love Story Oracle ให้ค่ะว่า Energy คนโสดธาตุลมนะ มิถุนตุลกุมค่ะ Love Story Oracle อยากจะบอกความรักคุณเป็นยังไงคะ ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน หกห้า นะ มา Patience ความอดทนค่ะ ขอให้คุณอดทนนะ รับรองว่าคุณจะเจอสิ่งดี เพราะใต้สำรับคือ commitment นี่ไง ถึงบอกว่าบางคนน่ะ เราอดทนรอคอยเราโสดมาตั้งนานนะ คือเรารอเจอคนที่ใช่อ่ะ ช่วงนี้ค่ะ คุณจะได้พบเจอคนที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ใช่หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย แบบกระทันหันได้ เพราะบางคนอะโสดมาทั้งชีวิตโสดมาตลอด ถ้าหรือไม่ก็โสดมานานแบบนี้ก็ได้นะ ทำงานหาเงินใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวบ้านอะไรอย่างงี้ไปใช่ไหม ช่วงเนี้ยคุณจะเจอคนที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมมันเอาออกจากหัวไม่ได้ คน หรือว่าคนนี้จะเป็นคนที่ใช่ มันยังไม่ได้เป็นถึงขั้นความรักนะ มันจะค่อยๆ มันจะค่อยๆรัก นึกออกปะ เหมือนกับแบบ เหมือนในละครก็ได้ ค่อยๆจากศูนย์ เพิ่มไปเรื่อยๆ อะไรเงี้ย ต้องใช้เวลาใช้ความอดทน บางคนโสดมานานอย่างที่บอกใช้ความอดทนเนาะ หรืออีกเคสหนึ่ง คนที่เพิ่งเลิกความสัมพันธ์มาอะไรแบบนี้เนาะ คือคุณอาจจะต้องใช้เวลาเยียวยาตัวเองนะ ก่อนที่คุณจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์ใหม่ เพราะว่าความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะจบแบบกระทันหันก็ได้ค่ะ เพราะแฮงแมนเป็นไพ่ของการที่ยังไม่พร้อมจะทำอะไรทั้งสิ้น แล้วพอมาใบนี้ขึ้นมานะ คือมันเป็น มันเป็นไพ่ของความอดทนเนาะ แล้วใต้สำรับยังเป็น commitment อีก เมื่อกี้คือถ้าเกิดคนโสดไม่เคยคิดจะมีแฟนหรือว่าเออเราก็ใช้ชีวิตของเราไป คุณจะเจอคนเข้ามาแบบกระทันหันที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มค่าการรอคอย มันอาจจะสามารถพัฒนาจนเป็น commitment กันได้เห็นปะในรูปเป็นแหวนแบบสองวงคล้องกันก็คือการแต่งงานถูกปะการมี commitment เนาะซึ่งอาจจะเป็นคนนี้ก็ได้ ส่วนอีกข้างข้างหนึ่งเนาะอินในทาง vice versa คือเพิ่งเลิกมา คุณน่ะมีความผูกพันกับเขามาก บางคนแบบแต่งงานกันแล้ว บางคนคบหาดูใจกันมายาวนานเสมือนเป็นแบบคู่กันอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย แล้วมันเกิดการเลิกหรือว่าความไม่เข้าใจหรือทะเลาะกันหรืออะไรก็ตาม แคร็กกันแบบกระทันหันอะมันมันเลยไม่ง่ายค่ะ ที่คุณจะล้มเลิก หรือว่าลืมแล้วไปมีความสัมพันธ์ใหม่ๆ แบบง่ายดายอะไรอย่างงี้เนาะก็เป็นกำลังใจให้ใครที่เพิ่งเลิกรามา รู้สึกว่าเรายังไม่โอเคนะ ก็แนะนำว่าอยู่กับตัวเองก่อนค่ะ แล้วก็ทำงานหาเงินนะ อยู่บ้านค่ะ หาอะไรทำอยู่กับครอบครัวคนที่คุณรัก คนรอบตัวเพื่อนสนิทอะไรเงี้ย คนที่รักคุณอ่ะ คุณจะค่อยๆดีขึ้น เปิ้ลเชื่อว่าคุณเป็นคนธาตุลมอ่ะ คุณมีความรู้จักปรับตัว คุณเข้าใจยอมรับความจริงได้ไม่ได้ยากเกินไปขนาดนั้น แล้วเดี๋ยวคุณจะค่อยๆดีขึ้นนะคะอ่ะ ต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้าง มีคนคุยนะ แต่ยังไม่มีสถานะ จะเป็นแบบคนที่เพิ่งเริ่มคุยก็ได้ หรือบางคนอ่ะบอกโหพี่คะ หนูคุยมาแบบว่าเป็นปีละยังไม่พัฒนาไปไหนเลยอ่ะ เรามาดูกันค่ะ คนที่มีคนคุยเนอะมีคู่กรณีนะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าสถานะของเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาดูค่ะว่าช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนน่ะความรักของคุณกับใครคนนั้นจะเป็นยังไง จะได้พัฒนาไหม หรือว่าจะเป็นยังไงต่อไปในช่วงนี้นะคะ มาห้าใบ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ หนึ่งดาบ อืม หนึ่งดาบเหมือนกันเลยเนาะ เป็นไพ่ดาบก็เป็นไพ่ลมเนาะ High Priestess ค่ะ อืม อะไรเนี่ย Magician กับด้านขออภัยค่ะ Magician ค่ะ แล้วก็ หกดาบ อืม อีกใบหนึ่ง ว้าว สิบถ้วย อ่ะ โห ใต้สำรับเป็น Devil อ่ะ มาค่ะคุณ ต้องบอกงี้ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มันมีได้หลายเคสเหมือนกัน แต่เคสที่ชัดเจนมากเลยนะ ขอพูดเรื่องกรณีรักสามเศร้าก่อน อืม มันมีสิบถ้วย มันมี High Priestess มันมี Magician แล้วมันมี Devil อยู่ใต้สำรับ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ค่อยถูกต้องก็ได้นะ เออ เปิ้ลคิดว่าคุณอาจจะถึงจุดที่คุณต้องตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างทำในสิ่งที่ถูกต้อง หรือมันอาจจะชัดเจนแล้วก็ได้ ตอนแรกที่ผ่านมาก่อนหน้านี้คุณคาราคาซัง คุณไม่รู้ว่าคุณจะเอายังไงดี เพราะว่าเขาก็ยังมามาไปไปกับคุณใช่ไหม แต่พอณตอนนี้มันเหมือนเขาเลือกข้างแล้วว่าเขาอาจจะ เหมือนให้ความสำคัญกับครอบครัวของเขามากกว่าคุณนะ แล้วคุณก็เป็นคนอยู่เบื้องหลังยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูล <laughs> ยังไม่ได้ถูกการเปิดเผยออกไปในสื่ออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังคุยกับคุณดีนะ แต่ว่าคุณเห็นแล้วว่าความสัมพันธ์มันไม่คืบ มันไปเรื่อยๆ คุยแบบเนิบๆ แล้วก็เหมือนคุณก็เป็นคนโสดเนอะ เพราะว่าคุณอยู่คนเดียวมันเป็นไพ่หนึ่งดาบ เขาอาจจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวของเขา มากกว่าที่จะมาสนใจอะไรกับคุณเนาะ แล้วคุณก็อาจจะใช้เวลาของตัวเองอยู่กับคนรอบตัวของคุณมากกว่าที่จะอยู่กับคนคนนี้ด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่แน่ๆ ถ้ามีแปลว่าคุณจะเป็น ยิ่งถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มาทีหลังนะ คุณเป็นคนที่ไม่มีสถานะนะ ความสัมพันธ์ของคุณสองคนก็ยังคงเป็นแบบนั้น ยังคุยกันนะ แต่มันจะไปเรื่อยๆเนิบๆ คือมันจะไม่ได้เป็นกราฟขึ้นเนาะ มันจะเป็นตรงๆ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันต้องฝ่าฟันอุปสรรคความสัมพันธ์เนี้ยตามลำพัง ต่อสู้ตามลำพัง ใช้ชีวิตตามลำพัง มีแฟนหรือมีคนคุยก็เหมือนเป็นคนโสดอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเปิ้ลก็คิดว่าถ้าคุณสามารถถอนตัวออกมาได้เนอะ ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักสามเศร้าอ่ะ มันไม่เหมาะสม มันไม่ถูกต้องอยู่แล้ว ตราบใดก็ตามที่คุณสามารถทำใจได้ เปิ้ลคิดว่าคุณรู้แหละความถูกต้องถูกผิดศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าวิธีการที่จะเอาตัวเองออกมามันยากลำบากเนอะ เพราะมันเป็นเดวิล มันก็ค่อนข้างพันธนาการคุณพอสมควร คุณรู้สึกลุ่มหลงเขาตัดไม่ขาด วนไปวนมา ยังแบบอยู่ในกำมือของเขาอยู่อะไรแบบเนี้ย ก็เป็นกำลังใจให้เนอะว่าขอให้วันหนึ่งคุณจะสามารถหาวิธีออกมาจากความสัมพันธ์ได้นะ แต่ถ้าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เป็นรักสามเศร้า ไม่ได้มีคนอื่น เป็นแค่ความสัมพันธ์ของเราสองคน มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังคลุมเครือปิดบังซ่อนเร้น ยังไม่ได้เปิดเผยไปไหน แล้วมันอาจจะยังไม่พัฒนา แต่มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความรักกันดีนะ มันมีทั้งสิบถ้วย มีทั้งเดวิล เปิ้ลคิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งรักทั้งหลงเลยนะ คุณอาจจะมี passion ต่อกันสูงนะ แต่ถามว่าเขาก็ยังไม่ได้ชัดเจนอะว่า คือคุณอาจจะรักเขามาก แต่เขาอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนว่าเออมันจะยังไงค่อยเป็นค่อยไปเรื่อยๆดีกว่าอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้มันอาจจะทำอะไรไม่ได้มากเนาะ เออ เปิ้ลก็คิดว่าคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ลองดูสถานการณ์ปรับเปลี่ยนไปตามสิ่งที่ควรจะเป็นก่อน อืม ที่ ที่บอกอย่างนี้หมายถึงว่าดูว่า เอ้ย เขางานยุ่งงานเยอะหรือเปล่า หรือทำไมเราเหมือนรีบร้อนไปหรือเปล่า ถ้าเกิดเพิ่งรู้จักกันก็โอเคไม่เป็นไร งั้นก็ช้าๆได้ แต่ถ้า เฮ้ย เราคบในสถานะเนี้ยมาเกินปีแล้วเนี่ย เขาก็ยังเป็นเหมือนเดิม แปลว่า เฮ้ย หรือว่าจริงๆเขาไม่ได้ต้องการพัฒนาไปไหน เขาต้องการอยู่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เหมือนแบบไปเรื่อยๆแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว มันอาจจะต้องหาเวหาวิธีในการที่ ที่จะ ดูว่าจริงๆแล้วเป้าหมายของเราสองคนมันตรงกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะ คือถ้าเกิดไม่ได้มีคนอื่นนะ ถามว่ารักกันดีไหม มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่รักกันดี แต่เป็นความสัมพันธ์ที่รักกันแค่สองคน ไม่ได้เปิดเผยให้โลกรู้ หรือว่า คือถ้าเกิดคุณอะยอมรับได้ เปิ้ลก็คิดว่ามันก็โอเคนะ ถ้าเป็นแค่สองคนเนาะ แต่ว่าบางคนอะเหมือนเป้าหมายในชีวิตเราไม่เหมือนกัน คือเราอยากแต่งงานลงเอยจริงจังมั่นคง อีกคนนึงไม่เคยคิดอยากจะแต่งงานเลย ช่วงแรกคุณอาจจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่าง happy นะ แต่พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆมันจะเริ่มไม่ค่อยโอเคนึกออกปะ เพราะเป้าหมายมันไม่ตรงกัน แล้วมันค่อยๆห่างกันไปเรื่อยๆ มันจำเป็นค่ะที่จะต้องหาจุดลงตัวเนอะว่าจริงๆเราควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้อะไรแบบนี้เนอะ อืม บางทีว่าคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอาจจะอยู่ในสถานะอะไรแบบนี้ได้นะคะ ต่อมา Love Story Oracle ให้กับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุลมค่ะ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง แต่เป็น Devil ก็ต้องบอกว่ามันพันธนาการแหละ forgiveness เนี่ยยังกอดแน่นอยู่เลยเนาะ ขอให้คุณให้อภัยค่ะ อืม ให้อภัยตัวเองนะ สิ่งที่เปิ้ลเห็นนะ คือถ้าเกิดคุณเป็นรักสามเศร้า คุณเป็นคนที่มาที่หลัง เปิ้ลเชื่อว่าคุณไม่ได้ตั้งใจให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น คุณอาจจะมารู้ทีหลังก็ได้ หรือว่าแบบเออ เราก็รู้มันผิด แต่ว่าเราก็ไม่รู้จะทำยังไง ขอให้คุณให้อภัยตัวเอง ให้อภัยเขาด้วยนะ การให้อภัยอ่ะ มันไม่ได้ให้อภัยแล้วอยู่ต่อไปนะ แต่เหมือนกับว่าให้อภัยว่าโอเค ฉันทำพลาดไปละ แต่ว่าฉันแก้ไขได้นี่นา ฉันไม่จำเป็นต้องอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนาะ แล้วใต้สำรับมันคือ freedom เห็นไหมคะ มันคือการการโบยบินออกจากกรงค่ะ ไปในสิ่งที่ดีกว่า ให้มันเป็นอิสรภาพ เพราะว่าคุณเป็น Devil อะ ในใจคุณรู้สึกว่าคุณอะถูกพันธนาการ คุณไปไหนไม่ได้ คุณต้องอยู่ตรงนี้ มัน toxic คุณก็จะอยู่ แต่ว่าใต้สำรับอันเนี้ยบอกเลยเห็นปะ คุณสามารถเป็นนกพวกนี้ได้นะ เปิดกรงแล้วบินออกไปเลยค่ะ คุณโบยบิน คุณจะไปเจอที่ที่สูงกว่านะ ส่วนใครที่แบบเป็นความสัมพันธ์ที่บอกอะว่ามันก็ไม่ได้มีคู่กรณีคนอื่นหรอก คือมันมีแค่เราสองคนนี่แหละ อะไรที่หนักนิดเบาหน่อยก็อาจจะต้องให้อภัยกัน แล้วก็ต้องให้อิสระแก่กันค่ะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้พร้อม ในการที่จะมี commitment นึกออกอะ แต่ถ้าคุณโอเคคือโอเคนะ อย่างที่เปิ้ลบอก แต่ถ้าคุณบอกไม่ ฉันเป็นคนที่ต้องการ commitment ชัดเจน แปลว่าคนคนนี้อาจจะไม่ได้เป็นคนที่ฟิตกับคุณ ก็ได้เหมือนกันเนาะ เออ ก็เป็นกำลังใจนะให้นะคะ ค่อยๆคิดก็แล้วกันเนาะ สำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ต่อมาคนมีคู่บ้างค่ะ คนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจน จะแต่งงานแล้ว หรือว่าจะเป็นคนที่แบบอยู่ด้วยกันเฉยๆ ไม่ได้แต่งงาน เป็นแฟนกันแบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่าอย่างน้อยคนรอบตัว คนรอบตัวก็ควรจะรู้ว่าคุณเป็นคนมีแฟนแล้ว แล้วก็แฟนของคุณคือใครอะไรแบบนี้เนอะ ก็จะดูสถานะของคนมีคู่ได้ค่ะ มาดูกัน คนมีคู่ธาตุลมนะ มิถุนตุลกุมค่ะ ช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเมษายนหกห้าค่ะ ความรักจะเป็นยังไงเอ่ย มาค่ะ คนธาตุลมนะคะ มา ว้าว ไม่ต้องพูดแล้วปะ จบเลยไหมคลิปเนี้ย <laughs> สองด้วยนะ The Star ว้าว happy อ่ะ เออ อาจจะได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันจริงๆอ่ะเนาะ เออ หกไม้ มั่นคง อุ้ยตายดีมากเลยอ่ะ คนธาตุลมที่มีคู่ The Moon เอาละ แต่มี The Moon ขึ้นมานะ แต่ The Moon แปลว่ารักโรแมนติกก็ได้นะ อ่า สี่เหรียญ อืม โอเค ใต้สำรับ อ่ะ แปดถ้วย อ่ะ อ่ะ มา คือความสัมพันธ์ของคุณคนมีคู่นะ เปิ้ลคิดว่ารักกันดี เพราะใบแรกก็เป็นสองถ้วย แถมมีหกไม้เป็นไพ่ของความมั่นคงอีก แต่ต้องพูดอย่างนี้ แยกเป็นเคสแบบนี้ก่อน มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยในความสัมพันธ์ของคุณนะ แต่ว่าบางคนน่ะ คบกันมานาน รักกันมานาน อยู่ด้วยกันมานาน จนมันกลายเป็นเนิบๆ นึกออกปะ คือมันรักกันนะ แต่มันแค่ไม่แสดงออก นึกออกไหม คือมันเป็นความรักที่รักกันเท่าๆกัน แต่ว่าไม่แสดงออก แล้วมันก็เลยมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่า เฮ้ยแบบ เขาไม่รักเราหรือเปล่า อยู่ๆก็นอยเองนะ มันมีไพ่ The Moon ขึ้นมา แปลว่าไม่คุณก็คู่ มันจะมีคนใดคนหนึ่งที่มันมีความหวาดระแวงว่า เอ๊ะ หรือว่าเขาไม่รักเราแล้ว ทำไมมันเนิบๆนิ่งๆ ทั้งที่จริงๆมันเป็นความรักแหละ แต่พอมันอยู่กันมานาน มันกลายเป็นเพื่อน กลายเป็นความมั่นคง ความหวือหวา มันก็เลยน้อยลง อ่ะ มันมีความรักนะ แต่มันขาดความหวือหวา ขาด passion passionate อะ นึกออกปะ คือมันเป็นสิ่งที่จำเป็นหรือสำคัญในการเติมชีวิตคู่เหมือนกันเนาะ มันก็แนะนำว่า เออ มันอาจจะจำเป็นจะต้องเติมเต็มไปเที่ยวต่างจังหวัดกันนู่นนี่นั่นบ้าง หรือว่าทำกิจกรรมร่วมกัน คือจากไพ่อะ มันคือเหมือนแบบเราอาจจะอยู่บ้าน เฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรก็ได้ มีความสุขดีแบบนี้ก็ happy แต่มันอาจจะไร้สีสันไง เราอาจจะต้องหากิจกรรมทำ อะไรก็ได้ทำที่บ้านก็ได้ หรืออาจจะไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันบ้าง ก็ได้นะ ไพ่ The Moon กับไพ่ The Star เป็นไพ่ของการที่เราไปทะเลน้ำตกภูเขาไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ใต้สำรับเป็นแปดถ้วยด้วย บางทีคุณอาจจะอยากไปเที่ยวแล้วคุณก็แบบ เออ แฟนไม่ว่างอ่ะ หรือแบบแฟนก็ดูแบบไม่สนใจอะไรเงี้ย เฮ้ย โควิดไม่ต้องไปหรอกอะไรเงี้ย ทำให้แบบมีความงอนน้อยใจแบบนี้ก็ได้นะ แต่มันคิดว่า คู่ที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ สิ่งที่มีคือคุณรักกันดี แต่ว่ามันอาจจะมีความน้อยน้อยใจว่าไม่สนใจ ไม่ได้สวีทหวาน ไม่ได้อะไรเลย ก็ไปเขาเลยนะ ปรับทัศนคติกันเนาะ โดยการที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดกันบ้าง เพิ่ม passion เพิ่มอะไรเงี้ยให้กันบ้างก็ดี บางคนคือคิดเยอะคิดมากเรื่องการเงินอะไรเงี้ย จนไม่ได้แบบ สนใจในเรื่องเกี่ยวกับความรักมากก็เป็นไปได้ หรือบางคนยิ่งถ้าเป็นแฟนกันแล้วไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันนะ มีโอกาสสูงค่ะที่จะห่างๆกัน เพราะว่าเฮ้ยไม่ค่อยเจอกัน คนนึงแบบว่ากักตัว อีกคนนึงกักตัวอีกที่นึงอะไรอย่างงี้เนาะ มันมีความห่างเหินกัน คือไม่ได้เจอกันนะ แต่มันก็มีการพูดคุยกันนะ แต่พอมันไม่เจอตัวเป็นๆกันนะ มันทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีความระแวงได้ว่าเฮ้ยมันห่างกันมันไม่เจอกันแบบนี้ความสัมพันธ์จืดชืดหรือเปล่า หรือว่าแบบแอบไปมีใครไหมอะไรอย่างงี้เนาะ ต้องบอกนะว่าคนธาตุลมที่มีคู่นะ พอมี The Moon ขึ้นมานะ แปลว่าความสัมพันธ์ของคุณอ่ะ มันโอเคนะ แต่ว่าคุณคิดเยอะคิดมากเกินไป อาจจะเพราะการห่างไกลด้วยเหตุผลต่างๆนานา แปดถ้วยมันเหมือนกับเห็นไหม หันหลังให้กับถ้วยใช่ไหม แปลว่าคุณรู้สึกว่าเขารักคุณน้อยลง ทั้งที่จริงๆไม่เลยนะ เพราะมันมีสองถ้วยตรงนี้ หรือว่ามันอาจจะเป็นเพราะหน้าที่การงาน เพราะว่าต้องเดินทางไปทำงาน เป็นเพราะว่าเออแบบมีปัญหาเรื่องการเงิน คิดเยอะคิดมากเรื่องการเงินอยู่หรือใดๆก็ตาม ทำให้คุณรู้สึกว่า คือมันรักกันเหมือนเดิมอะ แต่ว่ามันอาจจะมีกิจกรรมทำร่วมกันน้อยลง มี passion ต่อกันน้อยลงอะไรแบบเนี้ย ถึงได้แนะนำว่าชวนกันไปเที่ยวไปพักผ่อนไปเดทไปอะไรอย่างงี้บ้างเนาะ หรือถ้าไปไหนไม่ได้จริงๆ ก็แนะนำว่าอยู่บ้านแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกัน เข้าใจว่าบางคนเนี่ยคือเหมือนแบบเฮ้ยไม่อยากไปเที่ยวนะ เพราะว่าช่วงนี้แบบ ใช้เงินเยอะแล้วอะไรเงี้ย ต้องเก็บหอมรอมริบ หรือว่าไม่ก็แบบเออแบบต้องประหยัดนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เราก็อาจจะมีความงอนนอยอยู่บ้าง ถ้าแฟนเราบอกว่าเออไม่เอาต้องเก็บตังค์อะไรว่าไป ก็หาอะไรทำที่บ้านที่มันสามารถเติมเต็มความสุขได้ มันไม่จำเป็นต้องใช้เงินแพงนะ แต่ว่ามันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีความสุขได้ เออแนะนำแบบนี้ แต่โดยรวมก็คิดว่าความสัมพันธ์ดีเลย ดีเลยนะ Love Story Oracle ให้กับคนมีคู่ธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน หกห้า ค่ะ ธาตุลมนะ ปึ๊บ Control อ่ะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งควบคุมอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะ มันเลยทำให้มันมีความงอนความนอยความแบบ ความไม่ได้ดั่งใจเนาะ เปิ้ลคิดว่า แล้วใต้สำรับมี caution ค่ะ เป็นไพ่ของความ ให้ระวัง เป็นคำเตือน เหมือนเปิ้ลเตือนเมื่อกี้แหละว่าเตือนความน้อยอกน้อยใจ ความงอน ความกังวลที่มีมากเกินไปได้ เพราะว่าอ่ะ อันเป็นคุณก็ได้นะ คุณอาจจะอยากควบคุมความสัมพันธ์ คุณอยากจะบัก อยากบังคับเขาให้เขา ให้เขาพาคุณไปเที่ยว อยากบังคับเขาให้เขาเหมือนแบบสร้างความโรแมนติกนู่นนี่นั่น แต่เขาก็ไม่ทำให้คุณอะไรแบบเนี้ย หรือว่าเขาอาจจะ control คุณโดยการที่บังคับไม่ให้คุณไปไหน เพราะว่าโควิดอะไรใดๆก็ตาม คือมันจะต้องมีเป็นความสัมพันธ์ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะอยากจะควบคุมอีกคนหนึ่งนะ พอมันเป็นแบบนี้มันเป็นไปได้ว่าทำให้เรางอนนอยกังวลก็เป็นไปได้ แต่เปิ้ลคิดว่ามันสามารถเบาลงได้แค่คุณเอาใจเขามาใส่ใจเรา แล้วก็พูดคุยกันแบบตรงไปตรงมา อย่าควบคุมกันเนาะ เออ มันก็จะช่วยให้ความสัมพันธ์โอเคได้ เพราะใต้สำรับเป็น coercion แล้วก็เป็น control แบบเนี้ย แต่ไพ่ทาโร่มันไม่ค่อยได้แย่มาก เปิ้ลก็เลยมองว่ามันเป็นแค่เบื้องต้น มันเป็นการที่แบบอยากเอาชนะแค่แบบเล็กๆน้อยๆ มันยังไม่ได้รุนแรงมากมาย นึกออกปะ คือแฟนอาจจะบอกว่า เออ ไม่ไปนะ เพราะว่าต้องเก็บตังค์ อะไรเงี้ย หรือตัวคุณเป็นคนพูดก็ได้ มันก็เหมือนแบบรู้สึกว่าอึดอัดอะ เราอยากทำอะไรเราก็ทำไม่ได้ เพราะถูกควบคุมการเงินการงานใดๆ <laughs> นึกว่าในความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าโดยรวมมันคิดว่าไปได้ค่ะ ค่อนข้างดีสำหรับคนมีคู่เลยนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับความรักของคนธาตุลมในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายน หกห้า ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยความรักของคุณด้วยก็ได้นะว่าตรงหรือเปล่านะ เปิ้ลชอบอ่านมากเลยเนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ